พักใหญ่นะครับสูตรออโต้ ท่อชุด Bypass นะครับไทเทเนียมแท้ยกลำนะครับยกชุดนะตัวนี้ สตาร์ทฟังเสียงดีกว่าสตาร์ทให้ฟังเสียงว่า feel เป็นไงเนาะ สวัสดีครับเวลามีช็อปที่จันทบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาพามารีวิวคันนี้นะครับนี่ 2020 นะครับอันนี้ลูกค้ามาติดตั้งท่อ Bypass นะครับท่อออกท้ายไปได้มีพักนะครับพักใหญ่นะตัวนี้เป็นสูตรออโต้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมก่อนว่าลูกเล่นเขาเป็นไงนะตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องตัดต่อปลั๊กไฟให้ยุ่งยากนะครับไม่ต้องต่อที่จุดบุหรี่นะครับไม่ต้องใช้เลยตัวนี้ใช้แค่ลมตัวเดียวนะครับตัวนี้ ใช้ตัวเนี้ยเปิดปิดเสียงได้เลยนะครับแค่ตัวเดียวครับที่เหลือก็เรา control ได้เลยเดี๋ยวผมพาให้ดูพักก่อน นี่นะครับเป็น พักใหญ่นะครับสูตรออโต้ ท่อชุด Bypass นะครับ ออกท้ายไปได้ตัวนี้ครับเป็นไทเทเนียมแท้นะครับ ไทเทเนียมแท้ยกลำนะครับยกชุดนะตัวนี้ เดี๋ยวผม สตาร์ทฟังเสียงดีกว่าสตาร์ทให้ฟังเสียงว่า feel เป็นไงเนาะ อันนี้ผมปิดอยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับอันนี้ เปิดก็จะประมาณนี้นะครับเปิดปิดได้นะครับในระบบเดียวนะตัวนี้ก็อยากปิด อยากซิ่งก็เปิดเลย ถ้า ไม่อยากซิ่งก็ปิดนะครับขับกับครอบครัวหรือขับกับที่บ้านหรือขับกับภรรยานะครับที่ไม่ชอบรถเสียงดังนะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับผมยก มาไว้อยู่ที่จันทบุรีแล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็เพจ Facebook แล้วก็YouTube นะครับลงให้นะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ